ครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพูดมาคุยกันเหมือนเดิมนะครับ พูดคุย ตามภาษาคนเลี่ยมพระนะครับ มีอะไรก็ มาคุยมาเล่าสู่ฟังนะครับ มาคุยมาเล่าสู่ฟัง มีคนถามนะครับว่า ถ้าอยากจะเป็นช่างเลี่ยมเนี่ยมันยากไหมนะครับ ต้องบอกเลยว่า ถ้าคิดว่ายากมันก็ยากนะครับ ถ้าเราคิดว่ายากมันก็ยาก ถ้าเราคิดว่าง่ายมันก็ง่ายนะครับ ถ้าคิดอยากจะเป็น อย่าแค่คิดนะครับ ลองเลยครับ ลองซื้ออุปกรณ์มาแล้วก็ มาฝึกมาหัดมาทำเลยนะครับ มาฝึกมาหัดมาทำ แล้วเราถึงจะรู้ว่ามันยากหรือมันง่ายนะครับ เพราะว่ามันการที่จะเป็นช่างเลี่ยมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีหลายด่านนะครับ ตัวทดสอบมีหลายด่านนะ ด่านแรกก็คือด่านฝีมือนี่แหละครับ ที่เราก็จะต้องใช้เวลานะครับ ใช้เวลาในการพิสูจน์ ฝึกฝนฝีมือตัวเองนะครับ ด่านแรก คือไม่ใช่ว่า เลี่ยมเป็นแล้วจะได้งานเลยอย่างเงี้ยตลอดเลยมันก็ไม่ใช่นะครับ ด่านแรกฝีมือต้องดีนะต้องมีฝีมือนะครับ ทำให้ชำนาญ ด่านที่สองก็คือด่านความเชื่อใจนะครับ ด่านความเชื่อใจ คือคนต้องเชื่อใจกันจริงๆนะครับ เขาถึงจะ เอาพระหรือว่าเอา ของมาให้เราเลี่ยมได้นะครับ ถ้าไม่มีความเชื่อใจเนี่ยเขาก็ไม่กล้าแล้วครับ ด่านนี้ต้องใช้เวลานะครับ ด่านนี้ก็ต้องใช้เวลา ขนาดผมเลี่ยมทุกวันนะครับ เลี่ยมมาหลายปีแล้ว ก็ยังมีคนที่ยังไม่มั่นใจนะครับ อันนี้คือด่านที่สองนะครับ ด่านหลักๆมีสองด่านนี้นะครับสำหรับ ช่างเลี่ยม ใครที่อยากจะเป็นช่างเลี่ยมอาชีพช่างเลี่ยมนะครับ ผมแนะนำให้ฝึกเลยนะครับ อย่าแค่คิด เพราะว่า อุปกรณ์อะไรต่างๆก็ไม่ได้แพงมากนะครับ เลื่อยอะคริลิก ซื้อมาเลยครับ แล้วก็ ใน Google การสอนทำเยอะแยะนะครับ มีเยอะมากนะครับ หรือตามกลุ่มต่างๆก็มีนะครับ เราฝึก ทำบ่อยๆนะครับ อย่าถามบ่อยๆครับ ผมเห็นหลายๆคนนะครับ เพิ่งทำอันสองอันแล้วมันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้แล้วก็ถามแล้วนะครับ คือคนที่จะทำแล้วไม่ให้มีปัญหาถ้าเขาทำเป็นร้อยๆครั้งแล้วนะครับ บางอย่างเนี่ยมัน คือทุกคนมันต้องเจอนะครับ <coughs> ต้องเจออยู่แล้วนะครับ คืออย่าเพิ่งรีบถามอะไรให้มากบางทีนะครับทำบ่อยๆก่อนนะครับ ทำไปก่อนนะ แล้วค่อยถามนะครับ ไม่ใช่ว่า ถามมันทุกอย่างนะครับ เดินน้ำยาทำไมไม่เต็มเดินน้ำยาทำไม คือ มันก็ต้องทำอยู่บ่อยๆนะครับไอ้ของพวกนี้นะ บางทีมันก็อธิบายยากนะครับมันอธิบายยากเพราะว่าต้นเหตุของปัญหาแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะ เราทำ นะครับ ทำแบบนี้แล้วมันผิดแล้วก็เปลี่ยนแบบใหม่นะครับ ลองทำหลายๆแบบก่อนนะครับ มันไม่ได้จริงๆก็ถามนะครับถามรุ่นพี่ถามครูบาอาจารย์อะไรต่างๆนี่ แต่ถ้ามัวแต่จะถามเนี่ย คือบางทีเราก็จะเป็นคนที่ไม่กล้านะครับ ไม่กล้าที่จะทำคือรอถามอย่างเดียวนะครับ เดินยังไงให้มันสวยอย่างเงี้ยมันไม่มีวิธีให้มันสวยหรอกครับถ้าเราชำนาญแล้วเดินยังไงมันก็สวยนะครับ ถ้าเรายังไม่ชำนาญเดินยังไงมันก็ไม่สวยครับ เอางี้ดีกว่านะครับ อันนี้คือ นี่คือเรื่องจริงและความจริงนะครับ เราอาจจะถามเทคนิคนิดๆหน่อยๆนะครับจากรุ่นพี่จากครูบาอาจารย์ต่างๆเราอาจจะถามได้นะครับนิดๆหน่อยๆเรื่องเทคนิคนะครับ แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่ตัวเราเองว่า เราได้ฝึกให้เกิดความชำนาญมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะฉะนั้น เรื่องความชำนาญนี้จะเป็นหัวใจสำคัญนะครับ ของการ เลี่ยมพระ หรือไม่ใช่แต่เลี่ยมพระแหละผมว่านะครับในทุกๆอาชีพ ถ้าเราฝึกจนมีความชำนาญนะครับเราก็จะสามารถที่ จะทำได้ให้มันสำเร็จแล้วก็สวยงามได้ นะครับ บางทีเพิ่งเริ่มต้น ก็ท้อแล้วนะครับมันก็ไม่ใช่นะคือ ทุกคนแล้วครับผมว่าช่างทุกคนแล้วครับต้องผ่านจุดที่ ต่ำนะครับจุดที่ต่ำคือจุดที่ทำแบบขี้เหร่มากทุกคนแล้วครับ แล้วก็ค่อยๆทำนะครับค่อยๆพัฒนาค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็จะสำเร็จเอง อันนี้สำหรับคนที่อยากจะเป็นช่างนะครับ คนที่อยากจะเป็นช่าง ไม่ต้องกลัวครับ ไม่ต้องกลัว ทำให้มันได้ก่อนนะ ฝึกฝนนะครับทำให้มันได้ก่อน อย่างอื่นค่อยไปคิดทีหลังนะครับ คือทำให้ตัวเองเป็นช่างก่อนนะครับเป็นช่างคือสามารถที่จะทำได้อะไรต่างๆก่อนนะครับเรื่องอื่นคิดกันทีหลังนะครับ แต่ถ้ายังไม่ทันได้เป็นนะครับแต่ก็คิดปัญหาไว้แล้วว่าจะเอาลูกค้า จากไหนจะอะไรยังไงคือคิดไปก่อนแล้วทั้งๆที่ก็ยังไม่เป็นอย่างเงี้ยมันรับรองไม่สำเร็จแน่นอนนะครับ เราต้องเปลี่ยนวิธีคิดคือเรียกว่าเปลี่ยน mindset ใหม่นะครับ เปลี่ยน mindset ใหม่ ช่วง ต้นเดือนกับปลายเดือนอย่างเงี้ยนะครับประมาณวันที่25ถึงวันที่5นะครับ ปลายเดือนวันที่25ขึ้นไปจนถึงต้นเดือนวันที่5วันที่7อย่างเงี้ยก็ งานค่อนข้างจะเยอะนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผมโดยส่วนมากจะเป็นแบบนี้ทุกเดือนนะ ส่วนกลางๆเดือนก็จะงานก็จะน้อยลงนะครับงานก็จะน้อยลง เป็นแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ คืออาชีพช่างเลี่ยมเนี่ย รายได้ไม่แน่นอนแต่ว่าได้แน่นอนนะครับ คือได้ทุกวันอยู่แล้วนะครับแต่ไม่แน่นอนนะครับว่าจะได้เท่าไหร่ อาชีพที่มีรายได้ ไม่แน่นอนแต่ว่าได้แน่นอนนะครับ เปิดร้านมาก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าจะได้เท่าไหร่อีกเรื่องหนึ่งนะครับ คือมันไม่แน่นอนนะมันไม่เหมือนคนที่ทำงาน กินค่าแรงรายวันนะครับคือรู้เลยว่าวันนี้ ได้แน่ๆ380อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แต่สำหรับช่างเลี่ยม ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะ อย่างผมวันนี้ก็ได้มาหลายร้อยแล้วครับได้เป็นพันแล้วมั้งวันนี้นะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับ ทุกคนที่อยากจะเป็นช่างนะครับ คนไหนอยากจะเป็นก็ฝึกเอานะครับ คนเปิดสอนก็หลายคนนะครับเยอะแยะ สอนเลี่ยมผ้าเนี่ยครับ เราก็ใกล้ตรงไหนก็ไปเรียนไปอะไรได้นะครับผมว่าคนสอนก็ดีทุกคนแหละ นะครับสอนไม่เกินกันหรอกนะครับเรื่องการสอนไม่เกินกันหรอก เพียงแต่ว่าสอนแล้วจะดูแลนักเรียนไปได้ดีแค่ไหนอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลักสูตรเลี่ยมพระเนี่ยมันคงสอนไม่เกินกันหรอกครับใครสอนก็คงสอนอีหลอบเดิมนะครับมันไม่ได้มีอะไรนะ สอนให้เปิดบล็อกนะครับสอนให้เลื่อยใครเลื่อยเก่งก็ได้เปรียบนะครับ สายตาดีๆก็ได้เปรียบนะครับ ใครเลื่อยไม่เก่งก็เสียเปรียบช้าแค่นั้นแหละครับ มันไม่ได้มีอะไรมาก ใครเลื่อยดีมือนิ่งนะครับก็เป็นไว ส่วนเรื่องการเดินน้ำยานะครับหรืออย่างอื่นก็มาฝึกเอานะครับเราก็มาฝึกเอา ผม เวลารับงานมางานมันจะมากจะน้อยขนาดไหนเนี่ยสมมติว่างานเยอะๆเนี่ยผมก็จะทำเป็นล็อตๆไปนะครับทำเป็นประมาณสัก รอบละ 5-6 องค์อย่างเงี้ยนะครับ 4-5-6 องค์อย่างเงี้ยประมาณเนี้ยนะครับ จะทำเป็นรอบๆไปให้มันหมุนเวียนนะครับ เพื่ออะไรครับเพื่อเวลาเราเดิมยาเสร็จอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแล้วเราก็ ทิ้งไว้เราก็ไปทำอันอื่นไอ้ตัวที่เราทิ้งไว้นี้มันก็แห้งนะครับน้ำยามันก็แห้งมันก็พอดีอย่างเงี้ย หมุนเวียนไปนะครับ เราไม่จำเป็นต้องทำทีเดียวนะครับสมมติว่ารับงานมา10 องค์อย่างเงี้ยใส่ทีเดียวเลย10 องค์เงี้ยก็ไม่จำเป็นนะครับเราแบ่งทำเป็นล็อตๆไปนะครับ คือน้ำยามันจะได้แห้งทันกันนะมันจะได้แห้งหมุนเวียนไปเราก็ไปทำอย่างอื่นนะครับทำให้มันหมุนเวียนไปเรื่อยๆนะครับ เอ๊ะใบมีดผมหล่นหายไปไหน อันนี้เป็นใบเลื่อยนะครับเอามาทำเป็น ตัวเสียบเดินน้ำยา ช่างเขาเรียกใบมีดนะครับใบมีดเขาเรียกใบมีดเดินน้ำยานะครับ เขาเรียกว่าใบมีดเดินน้ำยาแต่ที่จริงมันก็เป็นใบเลื่อยนะครับ หรือจะเอาสายเอาอะไรก็ได้ที่มันเป็นแบนประมาณ 0.5 มิลไม่เกินนี้ ศัพท์ภาษาช่าง เลี่ยมเขาก็จะเรียกว่าใบมีดนะครับ ใบมีดเดินน้ำยา เนี่ยครับ ก็ทำไปลักษณะแบบนี้แหละครับ ช่างเลี่ยม ทำไม่เกินกันแล้วครับก็ทำแบบคล้ายๆกันหมดแหละครับ จะเป็นช่างในเมืองช่างบ้านนอกช่างไหนๆก็ตามนะครับ ก็นั่งทำอย่างนี้เหมือนกันแหละครับ ทำไปเรื่อยๆ ก็คลิปผมไม่ได้เน้นหลักการอะไรมากมายนะครับไม่ได้เน้นหลักการอะไรมากมายผมก็จะเสริมให้นิดๆหน่อยๆนะครับ ก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันไปนะครับเล่าสู่ฟังเอางี้ดีกว่านะครับ ไม่ได้มีหลักวิชาการอะไรนะครับผม เวลาผมสอนคนเลี่ยมผ้าเนี่ย ผมไม่ได้เปิดสอนเป็นทางการอะไรนะ คือเวลาคนมีปัญหามาถามเนี่ยนะครับเราก็บอกแบ่งปันกันไปนะครับไม่ได้ห่วงวิชานะ แต่ว่าสไตล์ผมจะสไตล์บ้านๆลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อยนะครับผมไม่เอาหลักการอะไรมากมายนะครับ เลี่ยมพระ ข้อที่สำคัญก็คืออย่าให้น้ำเข้านะครับอันดับแรกนะ อันดับที่สองอย่าให้หลุดแกนนะครับ อันดับที่สามค่อยให้มันใสนะครับ ทำไงก็ได้ ให้น้ำไม่เข้าข้อแรกนะ ข้อที่สองทำไงก็ได้ไม่ให้มันหลุดแกนนะครับ ข้อที่สามทำไงก็ได้ให้มันใสนะครับสามอย่างนี้ ผมจะ เวลาผมแนะนำคนผมจะแนะนำแบบนี้นะ จะไม่แนะนำว่าจะต้องใสอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเรื่องใสเอาไว้ที่หลังนะครับ ผมเชื่อเลย เลี่ยมใสๆเนี่ยเอาไปห้อยไม่เกิน3 วันหรอกครับหมองหมดแล้วครับไม่ใสหรอก ยังไงก็หมองนะครับยังไงก็หมอง เพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญคือน้ำอย่าเข้านะครับ รูปทรงพอสวย ใสพอได้เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับ เนี่ย ก็เขาถึงบอกว่าเลี่ยมพระกันน้ำไงครับ ขอให้น้ำไม่เข้าถือว่าใช้ได้นะครับข้อที่หนึ่ง มันยังไม่สวยไม่เป็นไรฝึกเอานะครับ ไม่มีใครทำแล้วสวยเลยหรอกครับทุกคนต้องผ่านจุดแบบที่เรียกว่าขี้เหร่หมดทุกคนแล้วครับ ไม่มีใครที่ทำแล้วสวยเลยไม่มีใครที่ทำแล้วโอ้โหลูกค้าเต็มเลยไม่มีหรอกครับ ทุกคนก็ต้องผ่านจุดที่เรียกว่า ไม่เป็นเหมือนกันหมดนะครับ เราทุกคนจะต้องผ่านจุดนั้นเหมือนกันนะครับ พูดไปเดินไปเสร็จแล้วนะครับผมเดินน้ำยา4องค์นะครับ4องค์เสร็จแล้วทีนี้ก็จะ ทำตัวใหม่ต่อไปนะครับตัวนี้ก็ทิ้งไว้นะครับแล้วผมก็จะแช่น้ำไว้ตอนเย็นๆค่ำๆนะครับค่อยมาตัดมาแต่งมาทำอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพูดจาภาษาคนเลี่ยมพระไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ